นั่นนะวันพระ
เออ ไอ้กลับบ่เบิ่งมือ
วันพระไม่ได้มีทุกวันนะคะ
ปูปูปู
โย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 
โอ้โหโอ้โหโอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้มาได้หนูตัวมันไง
แป๊บซี่ โอ้ยมันบ่แม่นมันติดกับไอ้นะบ่ สวัสดีจ้าก้อยแก้วระเบิด Channel สวัสดี ตอนสายสายแล้วล่ะจ้ะประมาณ8 โมงพี่น้อง มื้อนี้กะ ตอนเช้ามากะสิพากันมายามเบิ่ง กงเนาะจ้ะที่พากันมาดักหนู กะมาถึงป่าทุเรียนแล้วมาถึงสวนทุเรียนแล้วจำได้ปะเนาะใส่อยู่ใส่ แม่นบ่อาย มาไก่ปะนั้นหรือ พอดีย้ายมองใส่ อันนึง แม่นบ่เห็นบ่ เสียงมาแต่ไกล แฟง แพงหยังแพงไข่ <laughs>
โอ้ยว่าหาไฟน้ำมัน
น้องว่าแล้วมือนั้นนะวันพระ
เออ ไอ้กลับบ่เบิ่งมือ
วันพระไม่ได้มีทุกวันนะคะ
สวัสดีครับ
ไหนคะ
มาเบิ่งขี่มัน
นี่อันนี้เพิ่นเปลี่ยนพอดีพากันเปลี่ยนใส่
เบิ่งขี่มันก้อนแง่มันพี่
สิได้ ว้าว ฟูนคู่ฟูฟู โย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 
โอ้โหโอ้โหโอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้สู้พี่น้องเอาบอกไว้ก่อนป้าพยายามตัวอื่น
หายแท้เอาแล้วก็ลืมเด้อ
บ่เรื่อง
ไป เดี๋ยวไปเบิ่งอีกอยู่สระบัดทีนี้ น่ะ มาเห็นน้ำบ่ได้เลยเนาะปุกปุ๋ย เฮ้ย
น้ำไม่ได้
พี่ลึกผู้
โอ้ยกินตัว
แหงเว้าแหงกระเทิบใส่ บ่ได้ขึ้นสิขึ้น
ไม่ได้กิน ไปได้เลย ไม่กินตัวเองเองไหนต้องไปได้เนี่ย
คือบ่ไปพุ่น
ไม่ได้ไปได้
บ่
ไปก็วันบ่ได้
มันมียาเด้นะฮะมันเปลี่ยนคักโพดน้องเหรอ ไป
อย่ามาติดใส่หมูนะบัดนี้ หน้าไว้แทนที่ลุกขึ้นแล้วก็สิติดแล่นมาหาคนแล้วก็
โอ้ย คือไม่น้อมาลุ้นอีกต่อไปพี่น้อง คือบจ้า
มันบ่มักหอยอีหลีเนาะ มันมักมันหมด หอยมันได้กินมันดุแล้ว
ไอเอาตัวทั้งเทิงมันบอกไปใส่ตัวนั้นนะ
เออ จับเจอว่าได้
คือเงียบแท้เนาะ กับอีแปะ
หนูเหลี่ยมนึงบ่ขันบ่กินกับอีแปะกัน
ไปใส่น้ำปลาหูกบาดนี้นะ ไปใส่น้ำปลาหูกบาดนี้นะน้องวัน
ทางเหลี่ยมของหนูก็บ่กิน
น้องว่าอยู่มันเปลี่ยนโพด งาม
เออวันนี้ลั่น
พี่น้อง ตัวนี้บ่ยอมลั่นเลย ตัวนั้นเด้
โอ้ยนี่ลั่นสงสัยกลับ หลุด
มีห้อยกลิ่นอยู่จ้ะนะ
หลุด
มีห้อยแฮนออก
มีขนติดน้ำพี่น้อง กลับมันอ่อนกลับไปเปลี่ยน
เอาหนูบ่อยู่หนูตัวใหญ่โพด
มันต้องมายามเนี่ยเมื่อคืน ว่าจะนอนตายน้ำมูนี่นะ
หนูมันตัวใหญ่โพดเอาหนูบ่อยู่
เออหนูน่ะสิตัวใหญ่อยู่พี่น้อง
ใส่แต่หนูอัน หนูอยู่ในเฮือนเนาะ มันเข้ารถเข้าเรือ มาใส่หนูนี่ไปเบิ่งตัวต่อไป
อันนี้มันเป็นกับใส่หนูไอ้น้ำเฮือนหนู
หนูทองขาว
เขาล่า
หนูทองขาว เอาตัวนั้นคือบ่เอามาเลยเพราะ
ตัวนี้กับพวกเขา
นั่น บ่ลั่นเลยตัวนี้
เปลี่ยนใหม่บัดนี้ไปหาใส่น้ำไปสวนทุเรียนเนาะพี่น้อง ใส่น้ำทางสวนทุเรียน
เดี๋ยวโกงอีกอันนึงเนาะเพราะว่าเอาโกงมา
เอาโกงมาสาม
เอาโกง
โดนด้านด้วย
เอาไอเอาไปแล้วบ่แม่นหรือ
บ่ แล้วย่างกายมาแม่นบอกกง
ผู้
นี่แม่นทางอย่างเนาะ
ทางงู งูกับสิงูใหญ่เติบติ
หนึ่งสองเราอีกสักสามนี่สิ
ก็หันเด้เจ้าของบ่เอาเนาะก็น้องก็บอกว่า
แม่น พูดถึงคน พูดถึงกับคนมันมีสามอย่าง ที่เห็นหลังเดียวหลังสองไม่ใช่ หลังสอง
พี่หลังสองก็อยู่พี่เด เงียบกิ๊บ บ่คือ มันเปลี่ยนพูดบาดนี้ บ่คือไปใส่อยู่ป่าทุเรียน ตอนป่ามันสิหก ป่าทุเรียนมันสิเป็นหญ้าเขียว
มันร่วมไปใส่อยู่ป่าทุเรียนเนาะ
ดีนะที่เปลี่ยนใจเอาตัวนั้นไปใส่พุ้น ไม่งั้นก็จะฟาวอีกแล้ววันนี้ แต่มันก็กินอยู่เนาะกับอีแปะ
ตัวเดียวก็ตัวใหญ่เด้พี่น้อง
นี่แม่นบ่ มีบ่
บ่ แต่ตัวเดียวนะตัวใหญ่อยู่เด้พี่น้อง
ฟาว
อีกกาอีกอันนึงเนี่ย
นี่คือบ่ ในนี่คือบ่
โอ้ นี่นี่ เสียงดีหลาย
เสียงดีหลาย
เป็นเกลียวได้ มา ตัวเดียวก็เหลือเฟือ
ขึ้นมา
วัดผิดบ้อง กินข้าวเหนียวบ่
กินข้าวเหนียว
ไป
ไปทางนี้ มาเด้อเด็ก
ๆ กินข้าวเหนียวก็ต้องขั่วใส่มะเขือ ใส่ผักไส้
ใส่
เก็บผักไส้ เก็บผักไส้แล้วก็ซื้อมะเขือมาจักสี่ห้าหน่วยมาใส่ อ่อมกินถ้วยเดียว มาที่นี่ มาหาใส่น้ำมันเนาะ ถึงว่าถึงทางนี่ ป้าได้หนูตัวบักใหญ่
เป๊ปซี่ โอ้ย มันบ่แม่นมันติดกับไอ้น่ะบ่
กับเด้อ
โอ้ย พอแล้ว
ว้าว เฮ้ย
โอ้ ติด
มันหลุดกับอีแปดตัวนั้นเนี่ยนี่นะ
แม่น โอ้ย ทำเป็นนั้นเนาะ เป๊ปซี่ หนูตาย
ก็ว่ามันก็บ่ฮ้องเนาะ กัดบ่มีเสียงตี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  ตามจริงหนูตัวใหญ่ปานนี้มันบ่ได้ให้มากัด
ได้อีกตัวหนึ่งพี่น้อง
ต้องใส่หลุดกับปลามาไก่แท้วะ
หลุดกับอีแปะตัวที่
หลุดกับอีแปะตัวมันลั่น
เนาะ มันลั่นเนาะ ปะ ผู้ลูกเพิ่นได้ ลูกชายเพิ่นได้
แตกเลย
แป๊บ
เอ้ย
ย้องอย่างเต็มที่เลยเนาะแป๊บ
น่าสิอีปุกปุยกับกัด น่าสิถือกับอีแปะงามๆนี่เนาะพี่น้อง ปลา
ใครอยู่ ลูกชายยังเห็น คันบ่ ลูกชายบ่เห็นก็สิบ่ได้แหละ
เออ ที่มันหนูติดกับนั่นล่ะ เพราะว่าไอ้หนูตัวใหญ่ปานนี้มันก็สิบ่อันนั้นเนาะ
มันบ่ตายดอก
เออ นี่มันกัดบ่ทันมันเนาะ
กัดบ่ทัน ยำมือ
เออ เดี๋ยวปุ่นแสดงว่าเพิ่นหนีตาย เดี๋ยวกระสุนมา
ไปเอาตัวนั้น
โอ้ ตัว มันเป็นจังได๋ว่าคาบกินปากนี่ เอ้ย ก็ว่ามันคาบบ่แก้ว หนูมันคือบ่ดิ้น บ่ดิ้นเนาะ ตอนมันคาบหนูคือบ่ดิ้น
หนูตัวมันติด
หนูมันติดกับ
กับแล้วมันหลุดหั่นละ มันหลุดแล้วมันละอันนั้น
มันละบ่ตายอยู่กับ ใครอยู่พาหมามานำ <laughs> แต่นั่นเน่าถิ่มอื้อเลย
ปิ้งกินกับมันเด้อหนูยำปิ้งเนื้อเน้นๆปลาเนื้อไข่ปลาเอ้ยปลาเนื้อไก่พุ่นละเนื้อ ซีนหนู <laughs> สิได้อยู่สิได้
อันนี้ก็สิบ่สาบเพราะว่าฝนมาตกค่ำครับฝนแรงหนูสิบ่ค่อยสาบ คันฝนตกค่ำก็ไปใส่แล้วกินตัวหนู แต่กันแบบนี้ส่วนมากบ้านเฮาก็สิ ฝนแรงเลี้ยวเขาเลี้ยวไปใส่หนูหนูสิบ่มีกินตัว
หลงอีกแล้วได้น้องนาวานะ
อันนี้
บ่
ยอด <laughs> บ่มีหมองครับ
โอ้ย
อัน ใบทุเรียน
ลูกสาวลูกชายก็น้ำคักน้ำเนี้ย ได้
แล้วตายแล้ว
ยังได้กินหนูให้น้ำดม
นี่จะหมาพอไม่เห็นกัดตัวนี้ก็จะไปมันละติดกับ นอกขาพุ่น เย่เย่พอได้อยู่พี่ตัวนี้
หมานครับวันนี้ได้สองตัว ได้สองตัวเลย
เย่
ไปโฮมดีกว่าหูย่างไปหู ย่างเมื่อหู ถือดีๆนะครับ อย่าให้ไปนะครับ
อย่าขัดของพ่อมัน พอแล้วพอแล้ว พอพอพอ
เขียวเขียว ไปยงขึ้น นี่พี่น้อง
ครับ พอแล้ว
เอานะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ลาไปก่อนนะจ้าไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับขอโทษนะครับผมบ่มีมือ
ว่างบ่ได้เบิ่งเบิ่งลูกสาวกันเลยโอ้ยหมานคัก ไป พอแล้ว
มา แล้วพอแล้ว